สวัสดีครับ พบกับผมโอมธัญวีในรอบรู้เรื่องขนส่งครับ และในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับซึ่งทำให้ประชาชนอาจจะไม่อยากที่จะออกนอกบ้านมาติดต่อราชการกับกรมการขนส่งทางบก ดังนั้นนะครับวันนี้เราก็มีช่องทางที่ประชาชนสามารถจะมาดำเนินการชำระภาษีรถประจำปีผ่านช่องทางออนไลน์ โดยกรมการขนส่งทางบกได้พัฒนาช่องทางให้บริการรับชำระภาษีรถประจำปีผ่านระบบออนไลน์หลากหลายช่องทาง ได้แก่ เว็บไซต์ eservice.dlt.go.th แอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax และ Counter Service ทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการให้บริการให้เข้าถึงกับประชาชนยุคใหม่นะครับที่ต้องการทั้งความสะดวกและความรวดเร็ว โดยที่ประชาชนนะครับก็มีทางเลือกไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานขนส่ง ลดการติดเชื้อโควิด -19 สามารถดำเนินการที่ไหนก็ได้ครับ โดยสามารถเลือกวิธีชำระเงินผ่าน e-banking บัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วรอรับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษี และใบเสร็จรับเงินทางไปรษณีย์ภายใน 5 วันทำการนับแต่วันที่เสียภาษีครับ นอกจากนี้ยังได้พัฒนาการให้บริการให้ครอบคลุมรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานเกิน 7 ปี หรือรถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานเกิน 5 ปี สามารถชำระภาษีผ่านช่องทางออนไลน์ได้ โดยต้องนำรถเข้าตรวจสภาพกับสถานตรวจสภาพรถเอกชน หรือตรอ ก่อนชำระภาษีประจำปีผ่านช่องทางออนไลน์ต่อไปสำหรับขั้นตอนการชำระภาษีผ่านช่องทางออนไลน์นะครับก็มีเพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้นครับ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบวันครบอายุภาษีรถประจำปีจากคู่มือรถ เครื่องหมายการเสียภาษี หรือตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ eservice.dlt.go.th เมนู สอบถามข้อมูลค่าภาษีรถประจำปี เพื่อวางแผนการชำระภาษีรถประจำปีล่วงหน้าได้ 90 วันก่อนวันครบกำหนดชำระภาษี ขั้นตอนที่ 2 เตรียมเอกสารหลักฐานได้แก่ คู่มือรถฉบับจริงหรือสำเนา และหลักฐานการทำประกันภัยรถยนต์ โดยรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานเกิน 7 ปี หรือรถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานเกิน 5 ปี ต้องนำรถเข้าตรวจกับตรอ ก่อนชำระภาษีออนไลน์ และขั้นตอนที่ 3 ชำระภาษีรถประจำปีออนไลน์ ที่เว็บไซต์ eservice.dlt.go.th แอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax และ Counter Service เลือกชำระเงินผ่าน e-banking บัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วรอรับเครื่องหมายการเสียภาษีและใบเสร็จรับเงินทางไปรษณีย์ภายใน 5 วันทำการนับจากวันชำระเงิน หรือพิมพ์เครื่องหมายการเสียภาษีได้ด้วยตนเองที่ตู้คีออสที่ติดตั้งในสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ กรมการขนส่งทางบกจึงอยากจะแนะนำให้ประชาชนเว้นระยะห่าง ลดการเดินทาง แล้วก็เลือกวิธีการชำระภาษีรถประจำปี ผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งสะดวกรวดเร็ว แล้วก็อยู่ที่ไหนก็สามารถชำระภาษีได้ครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม